วันนี้นะคะจะพามาเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ไม้สักที่ประเทศลาวนะคะ อันนี้คือป้อมขายที่ค่ะ ป้อมขายที่ มีรถกอล์ฟให้บริการเพื่อ นั่งรถกอล์ฟนะคะ เพื่อไปเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ไม้สักที่อยู่อีกฝั่งของแม่น้ำมูล ค่ะมาถึงแล้วนะคะพิพิธภัณฑ์ไม้สักศิลปะลาว ค่ะตามมาเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็น หอกลองนะคะหอ เริ่มตั้งแต่ตรงนี้นะคะเป็น รากไม้แกะสลักเป็นรูปนกยูง ต่อด้วยหอระฆัง แล้วก็จะเป็นตัวของพิพิธภัณฑ์นะคะ ชมความสวยงามนะคะของเสาแต่ละต้น พอเข้าประตูมาก็จะเจอกับของใหญ่นะคะ รูปช้าง นะคะ สัญลักษณ์ ของเอเชียเรานะคะ กลุ่มเสา ที่สวยงามนะคะมีการแกะสลัก วิจิตรตระการตาค่ะ ศิลปะที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้จะมีทั้งผนังและก็เพดานนะคะ เป็นศิลปะ ของลาวค่ะ กลุ่มเสานะคะ ถ่ายจากมุมสูงค่ะ ที่เห็นด้านหลังเป็น พระพุทธรูปที่แกะสลักจากไม้สักทั้งหมดเลยนะคะ ในพิพิธภัณฑ์ก็จะมีการจัดหมวดหมู่นะคะ เป็นพระพุทธรูปนะคะ ฝาผนังก็จะมีการแกะสลัก จุดนี้เป็นมุมพุทธรูปนะคะที่ทำจากไม้สักค่ะ ที่ทำจากไม้สักนะคะ
ปางห้ามญาติจ้ะ ถ้าเหลืองกี้นี่ลวกอยู่นะ
ปางห้ามญาติ ห้องนี้นะคะจะเป็นพระพุทธรูป ทุกอย่างค่ะ ที่ทำมาจากไม้ค่ะเป็นการแกะสลักจากไม้ สักเป็นห้อง ตรงนี้จะเป็นกลุ่ม พญานาคนะคะ สวยทุกมุมค่ะ แกะสลักจากไม้ค่ะ สวัสดีค่ะ